นัท มีเรีย อัปเดตอาการป่วยเนื้องอกเผยยังไม่ถึงเวลาผ่าตัดเชื่อจะผ่านไปได้ หลังจากที่ศิลปินชื่อดังนัท มีเรียออกมาชี้แจงข่าวหลังมีคนเข้าใจผิดว่าเจ้าตัวกำลังตั้งครรภ์ โดยนัทได้เผยว่าที่ท้องดูบวมๆนั้นเนื่องจากว่าตัวเองไม่สบายมีเนื้องอกทำเอาหลายคนถึงกับแสดงความเป็นห่วงเป็นใย ล่าสุดเจ้าก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า สำหรับเรื่องสุขภาพนัทก็เป็นเนื้องอกค่อนข้างใหญ่แต่ก็ไม่ได้อันตรายอะไรแต่เขาก็ยังอยู่ตรงนี้นัทค่อนข้างที่จะเป็นคนผอมมันก็เลยเห็นชัดหน่อยเมื่อมันอยู่ท้องน้อยข้างล่างก็ยังไม่ได้ถึงเวลาที่จะต้องผ่าก็ขอบคุณที่หลายๆท่านเป็นห่วงและอยากให้เอาน้องออกแต่พอดีว่ามันมีกระบวนการของนัทที่จะต้องมอนิเตอร์ต่อว่าถ้าเกิดอีกสักระยะหนึ่ง ถ้าเราหมดฮอร์โมนแล้ว พอถึงเวลานั้นถ้าเขายังใหญ่อยู่ก็เอาออกได้ก็ค่อนข้างปลอดภัยแต่ถ้าช่วงนี้ยังใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไม่มีปัญหาอะไรก็อยู่กับน้องเขาไปก่อนแล้วถ้าถึงเวลาเขาก็จะเล็กลงไปเองตามวันและเวลาตามวัย ส่วนสาเหตุเกิดจากหลายปัจจัยคือนัทเคยผ่านการทำ ไอ วี เอฟ หรือทำเด็กหลอดแก้วทั้งหมดสี่รอบมันก็เป็นฮอร์โมนที่เราใช้มันก็เป็นการกระตุ้นอย่างหนึ่งให้มันจะเจริญเติบโตขึ้น ตอนนี้ก็ต้องกลับมารับประทานอาหารที่มันมีพืชผักมากขึ้นซึ่งปรับมาได้ หนึ่งถึงสอง ปีกว่าซึ่งที่เห็นนัดลีนลีนเราก็ทานแบบไม่เนื้อสัตว์มากพอเราทานดีก็เหลือเรื่องการนอนถ้าปรับเรื่องการนอนให้เร็วขึ้นนัดว่ามันอยู่ที่หลายๆอย่างถ้าเรามีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจนัดเชื่อว่าจะผ่านไปได้